พี่น้องจ้า เจฟ้ามาพามาเบิงหมากหวายจ้า มาในช่วงแดดจัดจัดซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย หมากหวายอันนี้เฮากินดิบได้เลยบอสเจเตียน หมากหวายนี่กินดิบได้เลยแม่นบ่ กินดิบๆได้เลยป้าดเป็นช่วงมาย่อมมาแย้ม ช่วงมาย่อมมาแย้มมึงได้ป้าดหมากหวายจ้า
ตัวตัวนี้มันมันมันสิแข็งมันสิสุกแล้ว
ฮะแข็ง ตัวนี้แม่นบ่
เอาไปกาแล้ว
อ้าวตำได้สะ
พี่ ตำอ่ะตัวคุณ
โอ้ต้องตำตำเอาตัวนี้บ่อันตำ
อันนี้มันแข็งแล้ว
ถ้าตำต้องเอาอันนี้ใช่ไหมคะ
เออมันแข็ง
อันนี้ก็คือตำ
อืม
นี่แหละค่ะหมากหวายจ้าพี่น้องจ้า
ตำซ้ำนั่น นี่ไว้ อันนี้มันเอาไปพอได้แล้ว
จะพามามาเบิง
แข็งแล้ว
นี่ค่ะ เจ้าของสวนก็ห้ามนะมา นี่แหละจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าเจฟ้าเด้อจ้าเด้อเจฟ้าพามาชมหมากหวายจ้าพี่น้องจ้าพอดีอ่ะว่าสิเอาเอาไปอันนั้นเจเตียนว่า หาหมองอังโอ้ยไว้น้ำไว้ตัดจับมือ น้ำไว้จับมือปักมือ พี่น้อง อันนี้แบบนี้เจเตียนว่าเอาไปก่าได้จ้ะ เพิ่นว่าเอาไปก่าได้แบบนี้ มึงนะจ้ะ อ้ายหมากหวายนี่ค่ะ หวายนะจ๊ะ หวายจ้า อันนี้ก็คือหวายนะคะแต่ว่าฟังทั้งนี้จ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เอาไปตำได้จ้ะ อันนี้ก็คือเอาไปตำได้นะคะ พี่น้องจ้า อ่าหมากหวายหวายกินเฮ้านี่แหละหวายที่เพิ่นปลูกเลยล่ะจ้ะ ก็สามารถเอาไปตำกินได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเจฟ้าสิลองเอาไปตำลองเบิงเด้อจ้ะเด้อค่อยถาที่ตามเบิงว่ามันสิเป็นจังไดจ้า
โอ้กินได้อยู่
พี่น้องจ้าอันนี้พามาชมหมากผักหวานอันนี้เขาเอิญยังนี่เขาเอิญดอกผักหวานบ่นี่บ่
ฮะ มันบ่แม่น ไอ้ อันนี้กินได้ดอกมันแต่ว่าฮะ ดอกผักหวาน
นี่ค่ะดอกผักหวานนี่เจฟ้าพามาเบิงค่ะ
อืม
คืออ่าส่วนมากเข้าไปจะเห็นแต่ยอดผักหวานนะจ๊ะเนาะอันนี้ดีค่ะเจ้าของต้นเยาะดอกผักหวานนะคะ
ตัวนี้ ถ้าถ้าเกิดจะได้ตัวนี้จะเป็นหมากนะถ้าแบบนี้บ่เป็น
โอ้แบบนี้บ่เป็นถ้าเป็น
หมากหมากกินดีกันเด้อ
โอ้แต่ว่าถ้าถ้าเกิดแบบนี้นะคือเป็นหมากเนาะถ้าเกิดแบบนี้คือเป็นหมาก
แม่น ฮะ เลี้ยงบ่
โอ้
นี่ยอดมันบ่
โหอาจจะคือบ่เก็บค่ะอันนี้นะ
บ่แม่นเลี้ยงมันก่อน
ฟ้าเป็นสูงโพดอันนี้
เฮาเฮาคมคืนมันหลายเทื่อล่ะ
ไม่ได้ค่ะ สูงโพดสูงโพดจ้าอันนี้นะ
บ่สูงเด้ถ้าบันไดอยู่เฮ็ดหอคอย
เอายากเอายากเอายาก งามจ้ะงามผักหวานจ้ะมึงแน่จ้ะต้นผักหวานเพิ่นจ้ะ
มีเก้าต้น
มีเก้าต้นนะคะ
ต้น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 ฮะ
นี่ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเจ๊ฟ้าผ้ามาเบิงเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือเป็นหมากผักหวานนะเป็นดอกผักหวานนะจ๊ะพี่น้องแกงแต่ว่าเจ๊ฟ้านะมากินยอดมากินยอดบ่มากินแบบว่า เป็นหมากมันแหย่แขวเจ๊ฟ้าว่าจังสั่นนะจ๊ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะแซ่บแซ่บอีหลีได้อพี่น้องจ๋านี่นะนี่ค่ะอันนี้เจ๊ฟ้าผ้ามาเบิงนะ ผ้ามาเบิงต้นผักหวานเด้อจ้ะเด้อ จ้าเอ๋ มาชมนะคะหมากยางแต่ว่ามันยังไม่สุกนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาก่อนเพื่อนเลยค่ะ ป้าที่โทเบิ่งแน่หมากยางสะบดกได้ดกดีแท้ ปาเทือจะขอผักคือเป็นแน่นอนนออายข่อย คือบ่ดกคือหมากยาง นี่จ้าบ้ามาชมต้นหมากยางนะคะ
แต่ก่อนมีสามต้น
นะคะ
เลิกกับเมียแบ่งกันคนละต้น
โอ้เพิ่นเลิกกับเมียแบ่งกันคนละต้นมีหมากสุกไหมนี่พี่ออส
ยังยังยังเลย
ยังไม่สุกเลย
นี่ไอ้มีสาใกล้แล้วเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะยังบ่สุกเด้อจ้าเด้ออันนี้หมากยางนะคะ
เออ ตัวนี้เป็นพันธุ์สีม่วง
พันธุ์สีม่วง กินแซ่บด้วยค่ะบ่ค่อยมีเด้อหมากยางนี่เด้อ
สีม่วง มันจะหวาน
นี่ค่ะพันธุ์สีม่วงนะจ๊ะนี่ค่ะเจ้าของเจ้าของต้นหมากยาง หมากยางกระดกดกแต่ว่าเจ้าของต้นเอาเมียบาดใดเมียบ่อยู่นั่นจ้าเถื่อบ่คือบ่ดกคือหมากยางเนาะจังแม่นจังแม่นจ้า มาชมต้นหมากยางของพี่ชายนะคะเดี๋ยวดูกล้องหลังค่ะ
มันสีเดือนมิสาเนี่ยเริ่มได้เนี่ยเริ่มเดือนมิสาเริ่ม
นี่จ้าภาพมาเบิ่งต้นหมากยางเด้อพี่น้องเด้อหมากยางนะคะเมื่อนี้ค่ะ โอ้โห
อีหยัง ปัตุคอ
สุดยอดสุดยอดจ้ะนี่ค่ะเจ้าของสวนยางนะคะสวนหมากยาง
ยังมีอีกนะนี่มดแดงเนี่ยเลี้ยงไว้อีกนะบ้านเนี่ย
พามา โอ้เลี้ยงมดแดงอีกไหมค่ะ
เออเห็นมาอยู่มาเย่ได้จับเอ๊ะปืนขาเขาสวนเลย
ว้ายตายเฮ็ดจังใดสั่นพามาเบิ่งต้นหมากยางเพิ่นจับเบิ่งแหน่เอ็นได้เอ็นดี
ที่เลี้ยงง่ายๆเนี่ย
นี่ ยัง
ยังเดี๋ยวมีสาอย่าง
ยังบ่สุกเลยบ่ได้กินบ่ได้ชิมเลย บ่ได้ชิมเลยจ้ะ ว่าจะได้ชิมหมากยางไม่ได้ชิมเลย มันดิบ
กินมันนี่ได้กิน
มันดิบจ้ะมันดิบมันดิบ
เนี่ยมันแดงเขาอย่าง
อันนี้มดแดงจ้ะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงมดแดงนั่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายๆเพิ่นว่าบ่เลี้ยงยากเด้อ
เหลือกินเดี๋ยวป่าเดี๋ยวทองหายมันก็กิน
อ่ะมดแดงนี่กินยังมดแดงเนี่ย
เศษอาหารกระดูก
เศษอาหารกระดูกใช่ไหม
เออเนี่ย เนี่ยมาดูต้นนี้เนี่ย
นี่
สุดๆรอดเนี่ย
แม่ อันจะเพิ่งเล่นได้กว่าโทรศัพท์นะกระเบื้องอันมดแดงน้ำเพิ่นได้กว่านี่เพิ่นเลี้ยงมดแดงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาเอาอาหารอย่างนี้ว่ะ
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
มาดูร่างมันมาเนี่ยมาดูเนี่ย
เจ๊เตียนเอาไปเลี้ยงนะ
เนี่ย
โอ้
น่ะ
เจ๊เตียนเจ๊เตียนดูเนี่ยเนี่ย
เอาเนื้อไห่บ่นี่ โอ้
โอ้โอ้ยให้ได้สิ
มีมีทั่วหมดนะเนี่ยนี่นี่รังนี้มาดูรังนี้
โอ้โห นี่ค่ะเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงมดแดงนะคะพี่น้องจ๋า
ข้างบนเยอะเลยบอกห้างไหมบ่ล่ะข้างบนน่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห
เอาใส่สนามมันน่ะ
ฮะ
คือเอาใส่เอาน้ำใส่ก่อน
ว่าใช้ขวดที่เขาออก
นี่ค่ะนี่ค่ะรังมดแดงนะคะที่
นี่นี่มาดูเนี่ย
ที่เพิ่นเลี้ยงในจากการเลี้ยงมดแดงเพิ่นบอกว่าบ่ได้เลี้ยงยากเด้อค่ะเลี้ยงง่ายๆเด้อจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้างใหญ่ๆจ้ะ
สามรอบไปแล้ว
โอ้
ป้า
แต่
ย
ดิ
วิธีจับมดแดงห้ามจับกลาง
เฮ็ดได้สิได้
นี่ค่ะ
คืนนะ
กินบาทนี่
รังใหญ่เลยค่ะรังใหญ่เลยค่ะ
เออบอกเขาด้วย
ป้าตีนี่ค่ะ
จับมดแดงจะจับกลางคืนถ้าจับเมียจับกลางคืนกลางคืนมันจะกอดกอดไข่มันไม่ยอม
อ้าวเหรอ จับยังไงคะจับมดแดงนี่จับ
ไม่ยอมปล่อย นี่ถ้า
เออ
ยังไง
แบดตัวนี้มันออกออกจาก
มันออก
โอ้
ไข่
โอ
ยกัดเจ็บ้
เพียง ถ้าจับเมียจับกลางคืน
อือจับกังเว้นก็ได้ลองมึงเด้อจับกังเว้น
นี่มัน มันดูข้างหลังมาดูเนี่ยมดแดงเต็มหมดเลยวะ
โอ้นี่ค่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จับแต่กลางคืนก็บ่ได้เด้อกลางเว้น
รังมดแดงค่ะอันนี้ ห้างบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยงเด้อค่ะเด้อเลี้ยงมดแดงนะจ๊ะ พี่เราก็จะกินมันบ่อ้าย
เนี่ยกินไปแล้ว
โอ้นี่ค่ะ อยู่แบบธรรมชาติอีหลีค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยมดแดงกัดข่อย
เออเราไปเที่ยวแล้วก็เปิดน้ำนี่มันว่า มันก็เมาเนี่ย
โอ้
อาหารแล้วก็ว่างไปตามชุดมันนะ
อาหารนี่คือเอาเนื้อว่างไว้ให้มันเลยแม่นบ่เศษอาหารกระดูกกระดีกนี่ได้เบิดแม่นบ่
แม่นเศษอาหารอีหยังก็ได้ จ้าได้เบิดปะตอกปะทู่มันเนี่ย
โอ้ปลาถกปลาทูโอ้ยเดี๋ยวเฮาไปสึก
กินง่าย
บอกข้าวซับ
ฮะ โอ้ยหมกหมกข้าวแต่ว่าอืดแท้
เมีย เมียถึงไม่อยู่มา
ๆกินหมดแล้วมะพร้าวกินหมดแล้ว
รู้แล้ว
หมักข้าวกับบ่มีจ้ะพี่น้องกินแต่บักข้าวโอ้ยเมียกับบ่อยู่นำ
ไม่ก็ไม่มี แสดงว่า
บ่แน่จ้ะต้นมะพร้าวก็อึดอึดอึดหมากโอ้ยพามาเบิ่งห้างมดแดงพี่น้องจ้า
มันก็เล็งเอาเล็งเอาจนเบิด
เอ อพอกินมะพร้าวหลายจ้ะเอ้ยเบานัวหัวมวนไปนี่แหละจ้ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวสิเอาหมากไว้ไปตำได้บัดที่นี่จักเพิ่นผ้าเอาแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเจฟ้าสิเอาสิ คือฮักเอาแบบนี้เลยมั้งนี่ ผู้เฒ่าจะเพิ่นผ้าเอาแบบใดค่ะ โอ้ยเอาบ่เป็น เดี๋ยวเด้อจ้ะ เจฟ้าก็เอาบ่เป็นเดี๋ยวให้เจเตียนมาเอาให้